กบหยังตัวใหญ่แท้นี่นะ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกคนมื้อนี้ข้อยพาไปยามเบ็ดกบเด้อพี่น้องใส่เบ็ดกบไว้มื้อคืนนี้แต่ว่าบ่ได้ไปยามมันสิเหลือจักโตบ่พี่น้องบ่หลุดไปเหมือนบ่มาลุ้นนำกัน นี่ถือแล้วถือแล้ว หนึ่งตัวปลาตัวใหญ่พี่น้อง เป็นกบเฒ่า ว้าวกบเฒ่าพี่น้องกบเฒ่า เดี๋ยวปลดก่อนแป๊บนึง ตัวใหญ่มาก ไปลุ้นต่อไป โอ้ยหลังนี่คือหลอนว่ะ หลอนเลยหลัง บ่ถือบ่ถือ โอ้ยหลังนี่ถึงแล้วหลังนี่ถึงแล้ว โอ้ตัวบักใหญ่เลย นี่ ปลดก่อนเด้อ สองตัว สองตัวแล้วพี่น้อง โอ้หลังนี่บ่ถือหลังนี่ มันหลุดได้นี่เห็นแต่เบ็ดหลอน เบิ่งดิ เบิ่งหลังใหม่ ป้าหลังนี่หลุดไปเบิ่งห้อยมัน มันถือหมดคืนเลยนี่ นี่เห็นแต่หมากเบ็ดห้อยต้องแรง โอ้เสียดายเด้พี่น้องบ่ได้มายามเมื่อคืน เด้ถือแล้วถือแล้วหลังนี่ อยู่ฝั่งนั้นก็ถือเด้เนี่ย พูๆๆเดี๋ยวค่อยสิขวมไปพยายามพังนี่ก่อน โอ้ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยปลดก่อนปลดก่อน เพิ่นน่ะ กบเฒ่าปลดก่อนเด้อ สามตัวแล้วสามตัวแล้วตัวใหญ่ โอ้หลังนี่มันหลุดไปพี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะ โอ้เบ็ดเกี่ยว เบิ่งหลังนี่ป๊ากบเฒ่ากบเฒ่ากบเฒ่า เบิ่ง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 กบหยังตัวใหญ่แท้นี่นะโอ้ยหมดกับพ่อหมดหมดครบพี่น้องหมดครบเบิ่งเบิ่งพี่น้องผลงานเบิ่งผลงานข่อยก็ได้สี่ตัวพี่น้องตัวบักใหญ่บักใหญ่เอาสิเอาไปออมบ่พี่น้องหรือว่าสิเอาไปต้มซั่วเอาไปปิ้งก็แซ่บเด้อพี่น้องกบยามนี่มันมันเด้อตัวบักใหญ่นี่นี่กบนากบธรรมชาติพี่น้องเอ้ยกินกับตำบักถั่วตำบักหุ่งแซ่บแซ่บพี่น้องไปเมื่อพี่น้องมื้อหน้าสิมาใส่ใหม่มื้อนี้ก็ได้สี่ตัวสิมาต้มมาป่นกินเด้อพี่น้องข่อยเอาอันนี้เด้อพี่น้องเอาอันเอาขี้เดือนใส่เด้ข่อยเดี๋ยวมื้อแลงข่อยสิมาใส่อันใส่อันตุ่มเอียนนะพี่น้องมันเข้าดีๆเด้อเอาขี้เดือนใส่อยู่ไร่อยู่นาก็หากินตามธรรมชาติบ้านนาเฮาแหละพี่น้องเอ้ยได้หยังก็กินอันนั้นเนาะพี่น้องแต่ว่ามันก็แซ่บอยู่เด้อพี่น้องบ่คืออันอาหารในเมืองเด้อพี่น้องเอ้ยมันก็แซ่บไปคนละอย่างหอยก็มีหลายอยู่แถวนี้แต่ว่าบ่ได้มางมเอาพี่น้องเอ้ยหอยอันที่แรกข้อยก็เอามาปล่อยแหละแต่ว่ามันก็หลายขึ้นหลายขึ้นไปเมื่อพี่น้อง